เอาหนัก
ปี16แล้วเจอของง่าย
เจอของใหญ่ เจอของจริง
ว่ามัน ต่อยยากเลยตัวนั้น
อยากเก่งมันก็ต้องวัดล่ะ ไม่วัดมันก็ไม่รู้หรอกมันก็ยากเลย ซ้อมมันสิ
ผมมีมวยอยู่
เออ
1,000
โชคชัยเล็ก ชอโชคเจริญ98ฟาร์ม ยอดแอด รุ่นจิ๋วครับ จากเมืองน้ำดำครับ
เอาอยู่เอาอยู่ เอา
แฟนมวยจับตาเชียร์ครับ
บึ้งมา
โค้ชไอแอดรุ่นจิ๋วครับ
2,000
โชคชัยเล็ก ชอโชคเจริญ98ฟาร์ม
อุ้ย บัง อุ้ยบัง บังบัง เห็นไหม
2,000 8 9 10 2
15,000 เดือนหนึ่งตีสามเที่ยก็ได้40,000 กับผมไปหา
ครับสวัสดีครับผมปานุครับชอโชคเจริญ98ฟาร์มครับ ตอนนี้อยู่กับโชคชัยเล็กครับ คือตัวนี้เป็นมวยที่ว่า คิดว่าเขาน่าจะมีอนาคต และผมพร้อมที่จะสนับสนุนผลักดัน ให้เขาเป็นยอดมวยให้ได้ตามที่ ใจเขาตั้งใจไว้นะครับเพราะว่าดูแล้วเขา จากการฟิตซ้อมเขาสม่ำเสมอเขามีวินัย ยังไงก็ฝากแฟนมวย ติดตามจำชื่อโชคชัยเล็กชอโชคเจริญ98ฟาร์มไว้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ
ดูเราเตะนี่ใส่